สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนวิธีการทำโมเดลเก้าอี้นะคะ แบบง่ายนะคะ ก็คือเราจะวาดตามภาพนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนสำรวจเครื่องมือก่อนนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่มีเครื่องมือก็คลิกขวาข้างบนนี้นะคะ แล้วก็เลือก Large to Set ออกมานะคะ ทีนี้ต่อไปให้นักเรียนไปปรับหน่วยนะคะ ก็คือไปที่ Windows Model Info นะคะ แล้วก็ปรับแบบนี้นะคะ ก็คือ format ให้เป็น decimal แล้วก็ length ให้เป็นเซนติเมตร หลังจากนั้นนักเรียนก็กดกากบาทออกได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้นักเรียนเลือกสี่เหลี่ยมมาก่อนนะคะ เลือกสี่เหลี่ยมมาวาด ขนาด 45 คูณ 50 นะคะ ก็คือ 45 50 นะคะ สังเกตจากด้านล่างขวานะคะ แล้วก็กด enter ทีนี้ให้นักเรียนเอาดินสอหรือลายนะคะ มาทำการวาดให้มีลักษณะเป็นรูปตัว U ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องขึ้นรูปก่อนนะคะ โดยการคลิกก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนเมาส์ไป อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ เลื่อนเมาส์ไปแล้วพิมพ์ 5 กด enter เมื่อนักเรียนเอาเมาส์ไปชี้นะคะ จะเกิดจุดสีเขียวแบบนี้ก็ให้คลิกได้เลย นั่นหมายถึงว่ามันเริ่มต้นที่ความกว้างคือ 5 เซนติเมตรแล้วนะคะ แล้วก็ลากไปฝั่งตรงข้ามให้เป็นเกิดจุดสีแดงนะคะ แล้วก็คลิกนะคะ อีกฝั่งทำเหมือนกันนะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเอายางลบมาลบนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นตัว U นะคะ ก็คือลบจากเส้นข้างหน้าก่อน แล้วก็ค่อยๆมาลบรายละเอียดที่เราไม่ได้ใช้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้เหมือนลักษณะต้นแบบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใช้พุทพูตัวนี้นะคะ พุทพูมาดึงขึ้นมา 5 เซนติเมตรนะคะ พิมพ์ 5 กด enter นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำโครงขึ้นไปนะคะ ก็ใช้วิธีการเดิมนะคะ ก็คือใช้ดินสอเลื่อนเมาส์มาก่อนนะคะ พิมพ์ 5 กด enter แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้หาจุดสีเขียวนะคะ แล้วลากไปฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ใช้พุทพูดึงขึ้นมานะคะ 45 เซนติเมตร พิมพ์ 45 กด enter นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ พิมพ์มานะคะ 5 เซนติเมตรนะคะ เอาเมาส์ไปชี้หาจุดนะคะ แล้วก็พุทพูดึงมา 40 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นะคะ ต่อไปก็จะขึ้นไปอีกนะคะ ดินสอมานะคะ 5 กด enter เมาส์ไปชี้นะคะ แล้วก็พุทพูดึงขึ้นไป 25 นะคะ ต่อไปไปด้านหลังนะคะ ก็หมุนออร์บิทไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พุทพูดึงไป 45 นะคะ อ้อมมาด้านหลังอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็พุทพูดึงมา 45 นะคะ แล้วก็ ที่วางแขนนะคะ พุทพูดึงนะคะ 45 นะคะปึ๊บ ก็จะได้โครงแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำเบาะที่นั่งนะคะทำเบาะที่นั่ง ให้เราใช้ลายนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ในการวาด เวลาวาดให้เริ่มจากจุดตรงนี้นะคะ เริ่มจากจุดด้านในปุ๊บวาดไปให้เป็นเส้นสีเขียวแบบนี้ไปด้านหลัง นะคะ ไปเท่าไหร่ก็ได้ไม่ซีเรียสนะคะ คลิกนะคะ แล้วก็กด ออกนิดนึง ESC ที่คีย์บอร์ดนะคะ กดออกนิดนึง แล้วก็วาดอีกเส้นหนึ่งนะคะ เริ่มจากจุดด้านในนะคะ ให้เป็นเส้นสีเขียวนะคะ แบบนี้ แล้วก็กดนะคะ ต่อไปวาดจุดตัดนะคะ โดยเริ่มจากด้านในตรงนี้นะคะ ขึ้นไปให้เป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็กดปุ่ม ESC นะคะ ตรงนี้ นะคะ ต่อไปเราจะวาดปิดพื้นผิวนะ โดยการคลิกที่จุดตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็มาจุดตรงข้ามแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ยางลบนะคะ มาลบส่วนที่มันเกินออกมานะคะ แล้วเราก็ทำการพุทพูดึงขึ้นมานะคะ 2.5 2.5 นะคะ แล้วทำการดึงมาข้างหน้านะคะ คลิกตรงนี้ดึงมาข้างหน้านะคะ วิธีการก็คือคลิกหนึ่งครั้งเลื่อนเมาส์ แล้วก็ลากตัวพุทพูมาอยู่ตรงที่มุมนะคะ มันจะได้เสมอกันพอดีนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ลงมาอีก 2.5 ปึ๊บ มันก็จะเป็น 5 เซนพอดี ต่อไปข้างในนะคะ ข้างใน ให้นักเรียนมาร์กจุดนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ คือ 5 กด enter แล้วก็หาจุดสี เขียวนะคะ แล้วก็วาดนะคะ แล้วเราก็ทำการพุทพูดึงขึ้นไปนะคะ 45 เซน ก็จะได้เก้าอี้แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาตกแต่งนะคะ มาตกแต่งนะคะ ก็ตกแต่งก็ปกติเลยนะคะ ใช้กระป๋องสีนะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้ เลือกหมวดหมู่สีนะคะ ว่านักเรียนจะใส่สีอะไร นะคะ แล้วก็ตกแต่งสีโครงเหล็กให้สวยงามนะคะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเซฟก็คือให้นักเรียนไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Save As นะคะ ปกติไม่ต้องเปลี่ยน Save As Type ตรงนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนพิมพ์เลขที่นะคะ เลขที่แล้วก็ชื่อนะคะ แล้วก็กด Save ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ส่งใน Classroom ให้เรียบร้อยค่ะ